กินลูกชิ้นไหมกินลูกชิ้นไหมกินลูกชิ้นไหมสรุปได้อะไรกินอะเจ๊แขกได้อะไรกิน ไม่เห็นเจ้าหรอก
ไม่เป็นไร
ฮะ
ไม่เป็นไรถ่ายไปเลย วันนี้มาเที่ยวงานไงคะ
ไปสิริชัยใจเกินร้อย
บอยศิริชัยใจเกินร้อย ครั้งแรกครั้งแรก
สามสิบ เอา
เพราะว่า
เจ้ากินไหมล่ะ
เพราะว่า ไม่ไงจะโอนพร้อมกันยังไง เอายี่สิบบาท ของพี่นายเอาอย่างแน่เอาอะไร
เอาอีกสองสองอันน่ะเอาที่มันไม่หกไง
ไม่ใช่กลัวไม่ร้อนไง
อ๋อ
คนเอาเอากลัวไม่ร้อนไง
แล้วนี่ครับ
เอาไหม
ฮะเอาเออเอาเอ็มร้อยขวดหนึ่งก็ได้
เอาเอ็มร้อยขวด
เอ็มร้อยขวดหนึ่ง
ไป
หมดไปกี่แสน หมดไปกี่แสน
มันเป็นแสนสอง
โอ้
ใช้ให้หมดนะ
สรุปเราอยู่เมืองไทยหรืออยู่ลาวเนี่ย
กินลาวลาว
อ่าตามตามเจ๊ไปนะครับ
ตาม
เจ๊จะพาไปดูหมอลำนะครับ
นี่ไง ไม้อะไรไม้ปลาหมึก
เจ๊ไปดูหมอลำนะครับ อันนี้เราจะมาดูหมอลำบอยศิริชัยนะครับ
โอ้ผู้ใดส้มตำข้างในเยอะแยะ
หัวใจเกินร้อยนะครับ อยู่ที่นี่เขาดูแลเรื่องโควิดอย่างดีนะครับเขาตรวจบัตรเท่าไหร่เด็ก เด็กหกสิบผู้ใหญ่ร้อยยี่สิบ
ฮะ ไงเป็นกำนันเท่าไหร่อ่ะ เราเป็นผู้ใหญ่อ่ะ เราเป็นผู้ใหญ่
เขาผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เขามีอายุด้วยนะ
ผู้ใหญ่
มันมันไม่มีคนแก่ใช่ไหมมันไม่มีคนแก่ใช่ไหม
อ๋อโอเคค่ะ
ฮะ
ผู้ใหญ่ร้อยยี่สิบกำนันก็ก็ร้อยยี่สิบเหมือนกัน
บ่ มันบ่มีคนแก่ป่ะครับ ขอบคุณครับผม
แสดงว่า
ไป
นี่ละ
เอาแม่มันขายของกันนี่
เอาฉันเขียนคิวตามซื่อๆมันก็เลยมาจังสีเข้าใจบ่
ไม่ถ่ายเนี่ย ไม่ถ่ายปลาหมึกอ่ะ
ก็แตกมาดิสิไปท่าอย่างก็หลายแท้ เขียนแป้ง
เจ้าประทัดอย่าว่าเด้อ
เอาหัวหน้าบอยขึ้นแล้วเนี่ย
เจ้าก็จะว่าคำหยาบหลายพระสงฆ์องค์เจ้ากับนี่เนี่ยพระอาจารย์เพิ่นมาจากทางกำแพงใหญ่ผมเพิ่นนั่งอยู่
ทำไมหัวหน้าบอยขึ้นเร็วจังเลยอ่ะ
ใช่พระอาจารย์แท้ให้บอก
ทางหน้า แมน
มาไหมได้เจ้าค่ะติดงามมาจะสองสามตรงมาเนาะ
ทำไมหัวหน้าขึ้นเร็วจังเลย
ตรงนี้นะ
พระอาจารย์แท้ให้ไปถึงแค่กลับมารับตัว
แมนครับ
เอา
เออ
เรียนเพ่งสิบกว่าปีกูจำไม่เพ่งไม่ใช่หน่อยว่าได้จะเพ่งอะ
เอาเอาพุละเพลงเอาแจ็คกี้กับตรงสี
ประเภทไหนเจ้า
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ได้สถานที่แล้วนะครับผม
เป่าแจ้งเจียวสาวคือเขา
เหมือนเดิม
มานั่งอยู่ข้างหน้าสุดนะครับ
เหมือนเดิม
มีของกินพร้อมนะครับผม
ไปกินข้าวกี้
ถึงงานแล้ว
กินเขาวกี้
มักคนเมาก็ได้
นะครับ
ผู้ใดผู้ใดมาแก่เขากี้
เริ่มงาน
มักคนเมา
แจกข้าวกี้อยู่หลังห้านขอบคุณแม่จากจังหวัดร้อยเอ็ดมาแจก
เอ้ยฉันแล้วให้มาเอาแนว กับแม่ห้างเถิดนาขอเสียงแม่ห้างมาฟังแม่จ้า อยากลอง